ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน สะพันลอยมาอีกแล้วทุกคนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะ ตอนนี้สะพันกำลังอ้วน <laughs> อ้วนเป็นหมูเลยทุกคน ยิ่งเครียดยิ่งกิน <laughs> มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะสะพันก็อยู่ห้อง ไปหาวินตันแล้วเนาะวินตันก็บ่มานำสะพันช่วงนี้วินตันติดพ่อ เพราะว่าอยู่ holiday อยู่แบบว่าวันหยุดหั้นนะเพิ่นก็เลยแบบไปอยู่นำพ่อหลายก็เลยติดพ่อ แต่ว่าสะพันก็ต้องเตรียมก็เลยว่าสะพันต้องเตรียมของทุกคนสะพันต้องเตรียมของย้ายบ้านอีกแล้ว ก็เลยแบบว่า ก็เลยว่าเออบ่ให้วินตันมานำเพิ่นบ่อยากมานะสะพันก็เลยว่าเออบ่มาก็บ่มาเพราะว่าสะพันต้องมาเตรียมจัดห้อง เตรียมของสิย้ายห้องอีกแล้วทุกคนย้ายบ้านอีกแล้ว อยู่บ่เป็นที่เป็นทางทุกคนเอ้ย ตอนนี้สะพันกำลังเฮ็ดอันนี้แบบว่ากระดาษ กระดาษที่ว่าเขาเอิ้นหยัง กระดาษที่บ่แบบว่าถุงอาหารน่ะแหมทุกคนถุงผลิตภัณฑ์ที่สะพันใช้เฮ็ดอาหารไปหั้นน่ะต้องเก็บไว้ต้องเก็บสติอ่าสติกเกอร์ไว้เพราะว่าต้องเอามาติดใส่ปึ้มเพื่อสิแบบว่าไอ้หน่วยงานที่เขา control นะเขาสิมาตรวจ เขาสิว่าเขาสิถามเราว่าเออเราใช้หยังแหน่เราเก็บกระดาษไว้บ่ใช้มันหมดอายุจั่งซี้นะ ตอนนี้สะพันกำลังเฮ็ดอยู่ งานแล้วแต่ว่าก็บ่แล้วก็เอามาเฮ็ดอยู่เรือนเนาะเพราะว่าสะพันบ่อยากเฮ็ดอยู่ร้าน เพราะว่ามันก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ คันเลิกงานแล้วสะพันก็อยากกลับบ้านจั่งซี้นะ แล้วค่อยเอามาเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ <coughs> ก็คือว่าสะพันเฮ็ดโทรศัพท์เสียทุกคน ที่สิมาแจ้งข่าวตอนนี้คือสะพันเฮ็ดโทรศัพท์เสีย อันนะโทรศัพท์ iPhone นี่ ตอนนี้สะพันใช้ iPad ใช้แท็บเล็ตถ่าย <laughs> กลับมาใช้แท็บเล็ตคือเก่า โอ้ยทุกคนเอ้ยโทรศัพท์เสียประมาณสองสามวันนี่แหละทุกคน โทรศัพท์ iPhone เนาะสะพันนะไปหา ไปรับลูกนี่แหละ แล้ววินตันน่ะเด่นน่ะเด่นอันนั้นนะเด่นอยู่ในเรือนบ้านหั้นแหละ แต่ว่าวินตันแบบว่าเฮ็ดกระท่อมจั่งซี้นะพ่อเขาเฮ็ดกระท่อมให้สะพันก็เลยนั่งลงจั่งซี้นะ แต่ว่าโทรศัพท์หั้นยัดใส่กระเป๋ากางเกง แต่บ่รู้ว่ามันหล่นอยู่หั้นบ่ แต่ว่ากลับไปถามเจ้าของบ้านเขาแล้ว เขาบ่เขาบอกว่าเขาบ่เห็นจั่งซี้นะ แล้วสะพันน่ะบ่รู้เมื่อก็เลยอ่าหลังจากรับลูกแล้วก็เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้นะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อของหยังแล้วก็เข้ามาห้องนี่แหละ เข้ามาห้องแล้วก็มาหาโทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์บ่เห็น คิดว่าลืมในรถก็เลยว่าไปหาในรถก็บ่เห็นทุกคน ก็คือหายเลยบ่รู้วี่แววเลย สาว Panny ก็เลยบ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะ ก็เอาโทรศัพท์เก่ามาใช้โทรศัพท์เก่าสาว Panny อันนี้ ก็คือแตก <laughs> แตกแตนมากนะ โทรศัพท์เก่าใช้ตั้งแต่ตอนอยู่ไทยเนาะมันก็โทรได้แต่ว่ากล้องมันแตก ตอนนี้สาว Panny ก็ใช้แท็บเล็ตถ่ายถ่ายวิดีโอสาว Panny น่ะแจ้งข่าวโทรศัพท์หายเนาะแล้วสาว Panny สิต้องหาเงินมาซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าสาว Panny จำเป็นต้องใช้ต้องแบบต้องถ่ายคลิปหั้นนะ อ่าที่ว่าบ่ได้ลงคลิปโดนโดนจั่งลงนี่ก็ก็พอแรงแล้วก็โทรศัพท์หายก็แฮ่งสินานไปอีกเนาะแต่ว่าสาว Panny ก็สิพยายามหาเงินใช้ซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะ และและสาว Panny ก็สิมาเว้าให้ฟังว่า อ่าเงินเดือนเงินเดือนสาว Panny น่ะเท่าไหร่ เฮ็ดงานหั้นนะ ราคาค่าใช้จ่ายหั้นพอบ่แล้วก็ อ่าพ่อของพ่อของลูกหั้นเขาช่วยอยู่บ่จั่งซี้นะเพราะว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ก็ถามนะ แล้วก็ขอบใจเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจสาว Panny ที่ว่าเห็นสาว Panny น่ะเฮ็ดงาน <laughs> ให้กำลังใจเนาะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบใจหลายๆ อ่ะ สาว Panny น่ะบ่เคยเฮ็ดงานอันนี้จักเทื่อเนาะแบบว่าเราเข้าไปใหม่ใหม่เราเป็นแบบมือใหม่หั้นนะเป็นเริ่มต้นเลย ก็คือแบบประมาณพัน พันหกกว่าพันหกกว่าๆนี่แหละเนาะแต่ว่าถ้าคนที่เขามีประสบการณ์เขาก็สิได้หลายกว่านั้นหั้นนะ ก็คือว่าพันหกนะสาว Panny ต้องจ่ายค่าห้องจ่ายค่าห้องจ่ายค่า ประกันภัยรถประกันภัยชีวิตสาว Panny แบบว่ากับประกันภัยอ่า อ่าสุขภาพหั้นนะแล้วก็ของสาว Panny แล้วก็ของวินตันนำจั่งซี้นะ แล้วก็จ่ายค่าห้องเนาะแล้วก็เก็บก็เก็บได้หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า อ่าช่วงช่วงช่วงหลังหลังที่ว่า ตอนวินตันเข้าโรงเรียนน่ะก็ได้ไปส่งวินตัน ไปโรงเรียนมันก็เสียค่าน้ำมันนะเพราะว่าจากบ่อนที่สาว Panny อยู่ ไปหาบ่อนโรงเรียนวินตันก็ไกลเติบเนาะก็ค่าเสียค่าน้ำมูกน้ำมันอิหยังก็หลายหั้นแหละ แต่ว่าในภายในสองเดือนวินตันอ่า วินตันอยู่นำพ่อสาว Panny ก็บ่ได้อันนี้หลายบ่ได้ไปเที่ยวไปหลายหั้นนะบ่ได้เที่ยวทุกวัน ก็มีแต่ว่าไปเที่ยวไปหาวินตันบางเทื่อจั่งซี้นะ อ่าไปเอาวินตันมานอนนำจั่งซี้นะแล้วก็ไปส่งจั่งซี้ ก็คือว่าสาว Panny ก็เรียนภาษาฝรั่งเศสก็เลยแบบในภายในสองเดือนนี้ที่ว่าที่ว่าลูกหยุดโรงเรียนน่ะสาว Panny ต้องยากเวลามาเรียนนำเนาะ ก็ ยุ่งยากทุกคนเพราะว่า อ่า เขาพ่อเขาก็บ่ค่อยจะ happy ปานใดบ่ค่อยสิพอใจปานใดหั้นนะอืม เพราะว่าเขาเป็นเขาสิดูแลลูกหลายกว่าสาว Panny นะแต่แต่สาว Panny คิดว่า เออภายในสองเดือนนี้ลูกหยุดโรงเรียนแล้ว หน้าก่อนหน้านี้หั้นเลาก็หนีหั้นเดะเลาก็หนีไปไทยเลาก็หนีไปหั้นไปนี่หั้นนะสาว Panny ก็ดูแลลูกคนเดียว พอเลากลับมาสาว Panny ก็คิดว่าเออเป็น เป็นที่ของเลาแล้วหั้นนะแล้วก็เพราะว่า หลังหลังไปนี่ประมาณ เดือนตุลานี่เลาก็ไปไทยอีกหั้นนะ ก็ก็ช่วงนี้ก็ให้เลาเบิ่งไปก่อนเพราะว่าช่วงต่อไปก็สาว Panny เป็นคนเบิ่งจั่งซี้นะ อื้อ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็เหมือนแบบว่าเฮ็ดงานพอได้กุ้มอะแหมทุกคนนะแบบว่าใช้จ่ายใช้จ่ายแบบเดือนต่อเดือนนะเออแบบว่ามันคันเก็บมันก็บ่ได้เก็บหลายหั้นนะแล้วก็ถามว่าพ่อเขาช่วยบ่ก็คือว่าบ่ได้ช่วยเนาะถึงว่าลูกสิอยู่นำสาว Panny หรือบ่บ่ได้อยู่นำสาว Panny คือไปอยู่นำเลาสองเดือนจั่งซี้เลาก็บ่ได้บ่ได้ช่วยหยังหั้นนะยิ่งบ่ได้ช่วยคันลูกอยู่กับเลาแต่ว่าลูกกับอยู่กับสาว Panny เลาก็บ่ได้ช่วยเนาะมีแต่ว่าแบบว่าบ่ได้ให้บ่ได้ให้ค่าเลี้ยงดูมีแต่ว่าคือเลาไปไทยเดือนที่แล้วเนาะตัวอย่างเลาไปเดือนหนึ่งก็เลาก็บ่ได้ช่วยค่าเลี้ยงดูมีแต่ว่าอ่าค่าคนมาเลี้ยงลูกหั้นเดะเลี้ยงลูกวันหยุดหั้นเดะที่ว่าเด็กน้อยอยู่โรงเรียนนะก็คือหารก็ก็หารครึ่งหั้นนะก็คือแบบอ่าห้าสิบห้าสิบ อีกสองมื้อสาว Panny ก็ต้องย้ายห้องเนาะเพราะว่าห้องที่สาว Panny อยู่นี่มันแบบว่ามันเก่าแหมทุกคนแล้วก็ไอ้โครงการที่ช่วยสาว Panny นี่เขาก็ก็เลยว่าสิให้สาว Panny น่ะไปอยู่บ่อนอื่นเขาหาห้องให้แล้วเนาะแล้วในโครงการที่เขาช่วยเหลือเรานี่นะแบบว่าเขาช่วยเหลือพวกแบบครอบครัวมีปัญหาครอบครัวหรือว่าคนที่ว่าอ่าพวกอพยพพวกว่านั้นนะมีปัญหาหาบ้านหยังนี่แหละและก็มาอยู่นี่มันก็ค่าห้องมันก็ถูกแหมทุกคนถ้าสาว Panny น่ะไปหาห้องเองไปหาห้องเองที่ว่าบ่ได้อยู่ในโครงการนี้มันก็แพงแหมทุกคนมันก็แพงแล้วสาว Panny ก็คิดว่าคือสิบ่ไหวคือสิบ่รอดก็เลยว่าอยู่กับโครงการนี้ต่อไปจั่งซี้นะแล้วเขาก็เลยว่าให้สาว Panny ย้ายเพราะว่าห้องตัวนี้เขาสิอ่าเฮ็ดใหม่ว่าซี้ซะมันห้องมันเก่าแล้วก็ห้องน้ำมันก็เหม็นทุกคนเหม็นแรงแรงเพราะว่ามันแบบว่าคล้ายๆว่ามีปัญหาเรื่องท่อน้ำเรื่องระบายน้ำจั่งซี้นะทุกคนเวลาเข้าห้องน้ำคือเหม็นแรงจั่งซี้นะเขาก็เลยว่าย้ายสาว Panny ไปอยู่บ่อนอื่นเขาบอกว่าเอออ่าห้องใหม่น่ะมันน้อยกว่าตัวนี้แต่ว่ามันใหม่กว่านะมันบ่ได้มีปัญหาอิหยังหั้นนะเขาก็ให้สาว Panny น่ะย้ายไปอยู่หั้นเนาะสองอีกสองมื้อสาว Panny ก็ขนเครื่องแต่ว่ามื้อนี้ก็คือแบบว่าเออสาว Panny ก็เตรียมเตรียมของไว้หั้นนะมีแต่ว่ารอท่าเขาเอากระแจให้สาว Panny แล้วก็สาว Panny ก็ย้ายของทุกคนก็คือว่าอยู่ในโครงการนี้ต่อไปละโครงการนี้ค่ะมันสาว Panny สามารถอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งกับครึ่งเนาะปีหนึ่งกับครึ่งตอนนี้ก็ก็ผ่านมาประมาณครึ่งทางแล้วนะจั่งใดสาว Panny ก็ต้องย้ายออกก็ต้องย้ายออกไปอยู่บ่อนอื่นถ้าไปอยู่บ่อนอื่นก็คือต้องหาบ่อนอยู่เองนะทุกคนแล้วก็ค่าห้องก็แพงเองนะซึ่งสาว Panny ก็บ่รู้ว่าสิไหวบ่ <laughs> สิรอดบ่เนาะตอนนี้คือแบบมืดมืดมนมากเนาะสาว Panny นะแบบไปทางใดดีจั่งซี้นะเออแบบไปทางใดดีตอนนี้นะสาว Panny อยู่ใจกลางเมืองเนาะใจกลางเมืองของเมืองตัวเมืองเลยแล้วก็มันสิมีคนที่แบบว่าเป็นอาหรับเป็นคนอ่า มันอ่ามันสิมีคนที่แบบว่าต่างชาติที่เขามาอยู่คนอพยพมาอยู่อะแหมทุกคน และแบบว่าเขาแบบคนสีนี่นะผิวสีจั่งซี้นะ และมันก็ค่อนข้างที่ว่าสิน่ากลัวนะทุกคนอือแต่ว่าสาว Panny น่ะคิดว่าแต่แต่ก่อนนะมาอยู่ฟอนตานีนะคิดว่า อ่า มันบ่น่ากลัวคิดว่ามันเป็นแบบเออเมืองน้อยน้อยมันน่าอยู่จั่งซี้นะที่จริงบ่แม่นเดะ เวลานั้นสาว Panny ย่างออกไปเล่นไปปาร์คไปอ่าไปบ่อนสวนสาธารณะนะทุกคน อ่ามันสิมีผู้ชายมักมักมาขอแบบว่า มักมาขอเบอร์มักมาแบบว่ามาเว้านำเราหั้นนะทุกคนแล้วก็ แล้วก็ลักษณะท่าทางเขาอะ ลักษณะท่าทางของเขาหั้นเป็นตาย้านจั่งซี้นะอือแล้วสาว Panny ก็เลยบ่บ่มักบ่ค่อยออกไปเลยบ่ค่อยออกไปข้างนอกเวลาที่แบบว่า ใกล้ๆแบบว่าค่ำค่ำจั่งซี้นะอือ แบบสาว Panny บ่กล้าเลยบ่อนที่สาว Panny สิไปอยู่หั้นก็คือเป็น เขาเอิ้นว่าสลัมเนาะทุกคนอยู่นี่หั้นเขาเอิ้นว่าสลัม อ่าที่ว่าสาว Panny อยู่ในโครงการนี้นะเขาเอิ้นสแลมสแลมจั่งซี้นะสาว Panny บ่ค่อยสิได้สิบ่ได้บ่ได้สังเกตนะแหมพอ พอโดนๆไปมามาได้ยินแบบคำว่าสแลมอยู่นำสแลม บัดนี้ฉันก็เลยมาคิดพ้อมันอันเดียวกันบ่กับคำว่าสลัมสลัมอยู่ไทยอะแหมทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบว่า อยู่แบบแออัดจั่งซี้นะอยู่แบบอันนี้ อ่าทุกคนคือสิรู้เนาะว่าสลัมเป็นจั่งใดหั้นนะ แล้วบัดนี้ อ่า แล้วคนรู้จักของสาว Panny ก็เลยบอกว่าอ๋อเจ้าอยู่นำสลัมบ่จั่งซี้นะ แล้วบ่อนที่สาว Panny สิไปอยู่หั้นก็คือว่า ไปอยู่รวมกันกับคนอ่าผิวสีแล้วก็ ในมันเป็นแฟลตน่ะแหมทุกคนเป็นแบบ ตามที่ตามที่มาดามเว้านะว่าว่ามันเป็น อ่าเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นแฟลตจั่งซี้นะแล้วก็มันมันมีหลายห้อง อ่าห้องอื่นมันก็สิเป็นแบบคนอพยพจั่งซี้นะที่ว่าเขาเขาเอามาเขาช่วยเหลือจั่งซี้นะ แล้วสาว Panny ก็เลยมาคิดย้าน โอ้ แฮ่งไปอยู่กับคนอ่าที่ว่าเขาอพยพมานะเราบ่รู้นะเราบ่รู้วัฒนธรรมเขาเราบ่รู้จักเขาหั้นนะแต่สำหรับสาว Panny น่ะแบบว่าบ่อยากไปหั้นนะ แต่ว่าบ่มีทางเลือกทุกคนเพราะว่าหาห้องหาห้องบ่ได้ห้องก็แพงจั่งซี้นะก็ต้องอยู่ไปก่อนแต่ว่า จั่งใดก็สาว Panny ก็สิบ่อยู่โดนดอกเนาะก็แบบย้ายไปก่อนแล้วก็เริ่มหาห้องจั่งซี้นะ สาว Panny เลยคิดว่าเอ้ามันเป็นสลัมคือกันบ่จั่งซี้นะ แล้วสาว Panny น่ะบ่อยากให้วินตันแบบไปอยู่ในแบบสภาพแบบนั้นหั้นนะคือแบบว่า อยากให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมดีๆหั้นนะแบบว่าคันเป็นบ้านก็เป็นบ้านแบบเป็นบ้านมีเรือนบ้านหยังหั้นนะที่ว่าสาว Panny อยากอยู่นะคันอยู่แต่อพาร์ตเมนต์นะสาว Panny คันพ่อเขาไปไทยแล้วอยู่วินตันอยู่กับสาว Panny นะก็สิได้อยู่แต่ในห้องเลิกโรงเรียนมาก็สิได้อยู่ในห้องจั่งซี้นะตื่นเช้ามาไปโรงเรียนจั่งซี้นะแล้ววันหยุดก็ต้องไป บ่อนรับเลี้ยงเด็กแล้วก็กลับมาเรือนหรือบางเทื่อก็บางทีก็สิได้อยู่นำนูนูจั่งซี้นะเออมันก็เลย ยากจั่งซี้นะสาว Panny ก็คิดว่าสิเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้คือมืดแปดด้านมากเลยทุกคนบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ว่าสิจักไปทางใดเนาะ โอเคทุกคนสาว Panny มาระบาย มาอัปเดตเนาะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ว่าเออตอนนี้สาว Panny เป็นจั่งใดเนาะก็คือว่าโทรศัพท์ก็เสีย แล้วก็สิได้ย้ายอพาร์ตเมนต์เนาะแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเออเงินเดือนเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายพอบ่พ่อเขาช่วยบ่เนาะก็เลยมาเล่ามาเล่าให้ฟังเนาะก็บ่มีหยังหลายทุกคน ขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่ว่าคิดฮอดสาว Panny ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณเบิดทุกคนเลยทุกคน เดี๋ยวสาว Panny สิมาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวสาว Panny สิมา เดี๋ยวสาว Panny สิพยายามลงคลิปเนาะแต่ว่าตอนนี้หา หาเงินซื้อโทรศัพท์ก่อน <laughs> อ่าโทรศัพท์ตัวนี้มันก็มันกล้องมันแตกแหมทุกคนแล้วก็มันก็ถ่ายบ่ได้แล้วก็ iPad ก็คือทุกคนเห็นเนาะมันภาพมันสิเป็นแปลกๆมันก็บ่ค่อยจะแจ้งปานใดหั้นนะ โอเคทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย สบายดีเด้อ สวัสดีค่ะ